วิธีสั่งของใน Lazada นะครับ ก็คือจะประมาณนี้เลย นะครับ อันดับแรกเนาะให้เราเข้าไปที่ Lazada นะครับ จากนั้นเนี่ย เราก็ทำการไปที่คำว่า เราก็ไปเลือกดูสินค้าก่อนว่า เราต้องการที่จะทำการเอาสินค้าอะไรเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อันดับแรกเนาะ อันดับแรกเราก็ทำการมาดูอันนี้นะครับ เราก็มาเลือกดูสินค้าก่อนว่าเราต้องการที่จะสั่งสินค้าอะไร นะครับ อย่างเช่น ผมจะสั่งอันนี้นะครับ สั่งอันนี้ นะครับ สั่ง โทรศัพท์มือถือโนเกีย นะครับ ก็จะ ประมาณนี้เลย นะครับ วิธี สั่งเนี่ย เราก็ต้องดูเลือกสีก่อนว่าเราต้องการเอาสีไหนนะครับ อย่างเช่น ผมจะเอาสี ดำ นะครับ สีดำใช่ไหม346 บาทใช่ไหมครับ เราก็เลือกเอานี้เข้าไปนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ372 บาทนะครับ เราก็มาดูที่อยู่ให้ถูกต้องนะครับ วิธีการกรอกที่อยู่มันก็จะ ยุ่งยากนิดนึงเขาให้กรอกที่อยู่นะครับ แต่ผมเนี่ยไม่มากรอกให้ดูนะ เพราะว่ามันเสียเวลานะครับ ใช่ไหมคุณผู้ชม มันก็จะประมาณนี้เลย นะครับ เห็นคนอื่นทำผมก็ลองมาทำให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้กันเลย นะครับ ส่วนลดก็มีด้วย 6% นะ 6 บาทนะครับ ชำระด้วยอะไร ชำระด้วย ผ่าน QR พร้อมเพย์ ชำระด้วยธนาคารไทยพาณิชย์ ชำระด้วยเงินปลายทาง ชำระด้วยบัตรเครดิต หรือเดบิตนั่นเองนะครับ ก็คือผมจะชำระด้วยเงินปลายทางนะครับ แล้วก็ชำระด้วยเงินปลายทาง ก็จะประมาณนี้เลย นะครับ ก็คือ จะได้รับอยู่ที่ประมาณ 12 ถึง 15 นะครับ โอเคไหมครับ อาจจะได้ช้านิดนึงนะครับ เราก็ทำการไปที่คำว่า สั่งซื้อนะครับ เราทำการเก็บคอย นะครับ เก็บคอยเลย ใครจะเก็บก็หรือไม่เก็บก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้กันเลย นะครับ โอเคนะครับ นี่ครับเห็นไหม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ ลองสั่งซื้อกันดูนะครับ สำหรับใครที่ ทำไม่เป็นก็จะประมาณนี้เลย นะครับ โอเค นะครับ ก็ตามนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ